รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับนานานะคะ แล้วก็รายการ Happy Parenting นะคะ รายการที่จะนำเสนอเทคนิคการเลี้ยงลูกเชิงบวกนั่นเองค่ะ เชื่อว่าเราเจอกันมาหลายครั้งแล้วเนาะน่าจะได้ไอเดียต่างๆ หรือว่าเทคนิคเคล็ดลับการเลี้ยงลูกดีๆนำไปปรับใช้กับลูกๆของคุณได้นะคะ เพราะว่ารายการเราเนี่ยนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะเลี้ยงลูกในรูปแบบที่ให้เขานั้นนับถือในตัวเอง แล้วก็รู้คุณค่าของตัวเอง และเขาจะเติบโตมาในทุกๆ ช่วงวัยของเขานั้นอย่างมีความสุขค่ะ ไฮไลท์ของรายการวันนี้จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็คือจริงๆก็เป็นธรรมชาตินะคะของ สัตว์นะคะรวมไปถึงมนุษย์
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวไดโนเสาร์แพลเน็ตกันค่ะ
การไม่ตีกรอบลูก ว่าการประสบความสำเร็จคือการเรียนเก่งเนี่ยมีความสำคัญ เพราะว่าด้วยด้วยธรรมชาติเนี่ยเด็กทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียนเก่ง
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะในเรื่องของยุคสมัยไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆบางทีเนี่ยมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ยเอ้ยไม่ทันตั้งตัวหรือบางเรื่องเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันนะคะเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต้องเตรียมตั้งรับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งรับในเชิงบวกทุกปัญหาจะแก้ไขได้หมดค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะการนำเสนอของเรานั้นจะเป็นเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของลูกผู้ชายที่อยากมีแฟนเป็นผู้ชายคุณจะตั้งรับกับเรื่องนี้ยังไงไปติดตามกันค่ะ
ช่วงมองโลกมุมลูก กลายเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของคุณพ่อคุณแม่เลยทีเดียว เมื่อลูกชายมีพฤติกรรมหรือการแสดงออกที่เปลี่ยนไป และหากรู้ว่าลูกเป็นเกย์คุณพ่อคุณแม่จะมีวิธีพูดคุยกับลูกอย่างไร ความหลากหลายทางเพศจะถือเป็นความผิดปกติหรือไม่ วันนี้รายการ Happy Parenting มีคำตอบมาฝากค่ะ
ความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็คือจริงๆก็เป็นธรรมชาตินะคะของ สัตว์นะคะรวมไปถึงมนุษย์นะคะที่ที่เราจะมีเรื่องของเพศที่มีความหลากหลายเพราะว่าคำว่าเพศจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่อวัยวะเพศแต่ว่ามันหมายถึงในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์จิตใจนะคะรวมไปถึงบริบททางสังคมเกี่ยวกับเรื่องเพศนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความหลากหลายทางเพศในเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศว่าตัวฉันคือใครฉันมีความเป็นชายเป็นหญิงมากน้อยแค่ไหน บทบาททางเพศที่ฉันแสดงออกถึงความเป็นชายเป็นหญิงมากน้อยแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ รวมไปถึงรสนิยมทางเพศนะคะ ว่าเราแต่ละคนมีการชอบผู้ชายชอบผู้หญิงที่แตกต่างกัน
น้องอาร์มทำอะไรครับลูก
เออ ผมคุยกับเพื่อนอยู่ครับแม่
งั้นเดี๋ยวแม่ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
เออ แม่ครับ
ว่าไงครับลูก
ผมมีอะไรจะบอกครับ คือ ผมชอบผู้ชายครับแม่ แม่ไม่โกรธอาร์มใช่ไหมครับ
การที่ผู้ชายชอบผู้ชายผู้หญิงชอบผู้หญิงเนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดปกตินะคะ เป็นเพียงรสนิยมที่แต่ละคนเนี่ยมีได้แตกต่างกันนะคะ ก็เหมือนกับคนถนัดซ้ายเนาะ แต่ก่อนเราก็เคยเชื่อว่าคนถนัดซ้ายเนี่ยคือคนผิดปกติ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนถนัดซ้ายก็เป็นคนปกติคนหนึ่งเพียงแต่ไม่ได้เป็นประชากรส่วนใหญ่เท่านั้นเอง คนที่มีความแตกต่างหลากหลายทางเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกย์ไบเซ็กชวลเลสเบี้ยนนะคะ หรือแม้กระทั่งข้ามเพศเนี่ยปัจจุบันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดปกติทางจิตนะคะ เป็นเพียง ความแตกต่างหลากหลายทางธรรมชาติ
อาร์มเดี๋ยวมานั่งคุยกันหน่อยนะครับลูก ลองเล่าให้แม่ฟังหน่อยครับว่าคนนั้นน่ะนิสัยใจคอเป็นยังไงบ้าง ลองเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิครับ
คือ เขาเป็นเพื่อนที่โรงเรียนของอาร์มครับแม่ คือเขาเขาเป็นคนนิสัยดีมากเลยนะครับ เวลาที่อาร์ม ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องการบ้านเขาก็จะมาคอยอธิบายให้ผมรู้สึกว่า ผมอยู่กับเขาแล้วผมมีความสุขครับแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เข้าใจแม่ขอให้ลูกเป็นคนดีก็พอ
แม่ไม่โกรธอาร์มใช่ไหมครับ
ไม่โกรธครับ สบายใจได้ครับลูก
<laughs> ขอบคุณมากครับแม่
ครับ
พ่อแม่เนี่ยควรจะต้องคุยกับตัวเองก่อนเลยนะคะว่าว่าตัวเราเนี่ยรู้สึกยังไงกับการที่เราได้ยินหรือรู้มาว่าลูกของเราเนี่ยอาจจะมีรสนิยมทางเพศที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะอาจจะชอบเพศเดียวกันเนาะ การคุยกับตัวเองว่าเรารู้สึกอย่างไรเราคิดอย่างไรเนี่ย ให้ตกตะกอนก่อนที่จะคุยกับลูกเนี่ยจะช่วยมากนะคะพ่อแม่เองควรจะทำความเข้าใจในเรื่องเพศเนาะหาองค์ความรู้ถ้าเราสับสนเราไม่แน่ใจตกลงมัน คืออะไรมันผิดปกติหรือเปล่าเราหาองค์ความรู้เหล่านี้นะคะมาช่วยทำให้เราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะคะการที่เราเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นความผิดปกติหมอคิดว่าเป็นเป็น keyword สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ย คุยกับลูกได้ดีขึ้นการทำความเข้าใจว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่ลูกเลือกนี่เป็นธรรมชาติที่ลูกเป็นและลูกเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองเนี่ยหมอคิดว่ามันก็จะปลดล็อกบางอย่างในใจเช่นเออนี่ทำไมเลือกเป็นอย่างนี้ทำไมไม่เลือกเป็นผู้ชายดีๆแต่รสนิยมทางเพศนะเราพบว่าไม่ใช่สิ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเลือกได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็หมอคิดว่า มองลูกแบบที่ ข้อดีๆที่ลูกมีที่ไม่ใช่ในเรื่องที่เกี่ยวกับเพศตัวเขาก็มีอะไรดีๆในตัวเองหลากหลายอย่างนะคะว่าเออเขาก็ทำอะไรได้ดีโดยที่ เขาถึงแม้เขาจะเป็นเกย์หรือเขาจะเป็นเลสเบี้ยนก็ตาม นอกจากนี้เนี่ยหมอคิดว่าต้องปลดล็อกในใจตัวเองนะคะที่อย่าคิดว่าเอ๊ะเราเลี้ยงลูกไม่ดีหรือเปล่าเราทำให้ลูกเป็นอย่างนี้หรือเราเกิดความผิดพลาดอะไรนะที่ทำให้เรามีลูกที่เป็นเกย์จริงๆแล้วยังไม่มีงานวิจัยอะไรที่แบบทำให้เกิดการทำให้เกิดความเชื่อได้นะคะว่ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าการเลี้ยงดูเนี่ยจะทำให้เด็กคนหนึ่งเป็นเกย์ค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปัจจัยที่มีมาจากหลากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยีนกรรมพันธุ์นะคะปัจจัยแวดล้อมนะคะสภาพสังคมเพราะฉะนั้น ก็อย่าโทษตัวเองอย่ารู้สึกแย่นะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการที่เราลุกขึ้นมาทำความเข้าใจ ในสิ่งที่ลูกเป็น
การที่ลูกเป็นเกย์นั้น ลูกเลือกไม่ได้หรอกค่ะ ว่าอยากจะเป็นหรือไม่อยากเป็น เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว คุณพ่อคุณแม่ควรยอมรับอย่างเข้าใจ ไม่บังคับขืนใจลูกพยายามเข้าใจในสิ่งที่ลูกเป็น ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตกับลูกอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ